สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 วันนี้อากาศยังแปรปรวน มีฝนตกหนัก ช่วงลอยกระทงฝนลดลง แต่ฝนก็จะกลับมาตกหนักอีกจากพายุโซนร้อนคัลแมกี กรมอุตุอัปเดตเส้นทางพายุ ล่าสุดพายุอยู่ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ และจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ จากนั้นเคลื่อนเข้าสู่เวียดนามและลาวช่วง 6-7 พฤศจิกายน แต่จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเจอกับมวลอากาศเย็น ทำให้ช่วงวันที่ 7-9 พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนทุกภาคมีฝนเพิ่มขึ้น และตกหนักหลายพื้นที่ โดยเริ่มจากภาคอีสานก่อน ยังต้องติดตามเป็นระยะ เพราะเส้นทางและความแรงของพายุยังมีการเปลี่ยนแปลง เตือนเกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยวระวังฝนรบกวน ทำให้ผลผลิตเสียหาย โดยกรมอุตุจะออกประกาศเตือนอย่างเป็นทางการ เมื่อพายุลงสู่ทะเลจีนใต้ค่ะ สภาพอากาศช่วงเช้าวันที่ 3 พฤศจิกายน อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียม ภาพเรดาร์ ท้องฟ้ามีเมฆมาก กลุ่มเมฆฝนปกคลุมบริเวณด้านตะวันออกของภาคอีสาน และในอ่าวไทย มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธร ส่วนมวลอากาศเย็นยังแผ่ปกคลุมภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน พยากรณ์อากาศวันนี้ ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม และเพชรบุรี ส่วนภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้เกษตรกรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตก รวมถึงระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ในบางพื้นที่ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรง พาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออกตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อ่าวไทยและทะเลอันดามันตอนล่าง มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนจากแบบจำลองฝน 3 พฤศจิกายน ช่วงบ่ายถึงเย็น ฝนตกทุกภาค โดยเฉพาะภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางเกือบทุกจังหวัด ภาคตะวันออกเกือบทุกจังหวัด ภาคใต้ตอนบนและตอนล่าง ภาคอีสานตอนกลางถึงตอนล่าง ช่วงค่ำถึงดึก ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกยังมีฝนอยู่ ส่วนภาคใต้ ภาคอีสานฝนลดลง หลังเที่ยงคืนถึงเช้ามืด ฝนลดลงทุกภาค ยังมีเล็กน้อยภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคอีสานฝั่งตะวันตก ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนล่าง แบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ ไม่ได้แม่นยำ 100% ค่ะ พยากรณ์อากาศ 10 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 4 ถึง 13 พฤศจิกายน 68 ช่วง 4 ถึง 6 พฤศจิกายน 68 บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง มีอากาศเย็นในตอนเช้า แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก วันลอยกระทง 5 พฤศจิกายน มีเมฆมาก และอาจมีฝนตกได้บางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคกลางตอนล่าง ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนล่าง และภาคใต้ แต่ฝนตกเป็นส่วนน้อยของพื้นที่ค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 7 ถึง 9 พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นพาดผ่านบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และติดตามพายุโซนร้อนคัลแมกี ในมหาสมุทรแปซิฟิก ทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตก ที่คาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนกลางประเทศฟิลิปปินส์ ลงสู่ทะเลจีนใต้วันที่ 5 พฤศจิกายน และช่วง 6 ถึง 8 พฤศจิกายน จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ฝั่งประเทศเวียดนาม แต่พอมาปะทะอากาศเย็น จะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ยังต้องติดตามเป็นระยะ เนื่องจากทิศทางและกำลังพายุยังเปลี่ยนแปลง กรมอุตุคาดว่าผลกระทบต่อไทยตอนบน ภาคเหนือ อีสานกลาง ตะวันออก จะทำให้มีเมฆมากขึ้น ฝนตกหนักบางแห่ง เตือนเกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยวหรือตากข้าว โดยกรมอุตุจะออกประกาศเตือนอย่างเป็นทางการ เมื่อพายุลงสู่ทะเลจีนใต้ค่ะ ส่วนจากแบบจำลอง ECMWF ที่อัปเดตวันนี้ พายุจะขึ้นฝั่งเวียดนามวันที่ 6 พฤศจิกายน อ่อนกำลังลง และเคลื่อนเข้าสู่กัมพูชาตอนบน และลาวตอนใต้ในวันที่ 7 พฤศจิกายน เย็นวันที่ 7 พฤศจิกายน มาถึงภาคอีสานตอนล่าง ระดับหย่อมความกดอากาศต่ำ หรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง 8 พฤศจิกายน หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านภาคอีสาน เข้าสู่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ทุกภาคมีฝนเพิ่มขึ้นช่วงวันที่ 7 ถึง 9 พฤศจิกายน แต่แบบจำลองจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกวัน ต้องติดตามอัปเดตใกล้ๆ อีกครั้งค่ะ และช่วงวันที่ 10 ถึง 12 พฤศจิกายน 68 มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบน แรงขึ้น และเป็นระบบมากขึ้น อากาศจะเริ่มเย็นในตอนเช้า ฝนลดลง ยังมีฝนบางแห่งในภาคกลาง ภาคตะวันออก กทม และปริมณฑล หลังวันที่ 13 พฤศจิกายน ไทยตอนบนฝนลดลงชัดเจน ส่วนภาคใต้ยังมีฝน ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้ กรมอุตุเตือนจังหวัดเสี่ยงฝนฟ้าคะนอง วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 มีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร และพิจิตร อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภู อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง และพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ